ไม่รู้ว่าที่มีรังต่อไหม ไป ก็ไม่มีอะไร มีปูนปั้นครับ จะมีกระถางตัวนี้แหละที่ชอบ สีตัวนี้ มันเอาดอกไม้มาวางตรงกลางได้เห็นไหม เห็นไหม
นู้นองุ่นที่เป็นลายองุ่นน่ารักหมามีชอบอันนั้นเป็นเหมือนฟักทองแล้วเป็นองุ่น
ไหนวะ
เนี่ยน่ารักดีเห็นไหม เนี่ยเออเป็นฟักทองเป็นองุ่น นี่ไงเนี่ยลูกองุ่น
นี่นะ
ใช่เนี่ยฮะเป็นลูกองุ่นเป็นแบบน่ารักชอบ